โอ้โห ผมอยากไปเห็นต้นมันจังเลยเนาะ
อาจจะไปอยู่ไปยากไป
<laughs> ดูนะครับผมลูกหนึ่งนะครับ ดูความยาวของนะครับหนึ่งฝ่ามือนะครับ
ไปดูสิไปดูต้นสิ
ผมยาวกว่าหนึ่งฝ่ามือผมนะครับ
นี่ นี่นะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมวันนี้ก็มาพบกับ
อือหือ
ดี ไอวาย เกษตรยุคใหม่นะครับ ผมวันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ผมมาดูป้าแกะมะขามนะครับ ผมเพื่อว่าจะเอาไปดองนะครับ
ไปแช่อิ่ม
ป้าก็กำลังขบักเขม้นกับมะขามนะครับ ผมนี่ก็คือการปอกเปลือกใช่ไหมป้า
ปอกเปลือก
นี่นะครับ ป้าที่อยู่ใกล้ๆผมนะครับ ผมป้าแกขยันมากๆเลยนะครับ ผมตอนนี้ป้า ป้าอายุเท่าไหร่นะป้า
แปดสิบ
แปดสิบแล้วนะครับ ป้ายังแข็งแรงมากๆเลยนะครับ วิธีการนี่ทำยังไงป้านี่อันนี้น้ำน้ำอะไรครับ
น้ำปูนกับเกลือ
ใช้ใช้ใช้ปูนขาวได้ไหม
ปูนขาวที่ไหนมีอ่ะ
ปูนขาวก็ก็ได้ใช่ไหมปูนขาวปูนแดงได้หมด
ได้แต่ปูนขาวไม่เคยเห็นนะ เห็นแต่อยู่แถวบ้านนอกอืม
อ๋อ แต่ปูนขาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมเขาใช้ปกติเขาเจ้าปูนอย่างนี้
อืมใช้ปูนแดง
อืม
ต้องใช้ปูนแดงผสมกับเกลือ
เกลือ
จากนั้นแล้วเอาเขาจะเอาไปทำอะไรป้าหลังจากที่ปอกเสร็จแล้ว
แช่เขาไว้ แล้วแค่ สองวันก็ทำต้มไม่งั้นก็ไปเอาไอ้อะไรอะ หัวน้ำเชื้อ
สองวัน
ตลาด
อันนี้อันนี้แช่ประมาณกี่ชั่วโมงป้า
ก็ไม่รู้บางทีเรามีเวลาแล้วก็แช่ไป
แช่ไปเรื่อยๆวันสองวันก็ได้
วันสองวันฮะ ใช่
หลังจากแช่เสร็จแล้วก็เอาไป
ปักทำแช่อิ่ม
ทำแช่อิ่ม แช่อิ่มหวานๆใช่ไหม
ใช่
อืมนี่นะครับผมเป็นมะขามพันธุ์อะไรนี่ป้าทำไมลูกใหญ่จังเลย
กระดาน
กระดาน
อืม
โอ้โหลูกใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆนี่เหมือนกระดานเลยนะครับ <laughs> ลูกใหญ่จริงๆ
โอ้โหกิ่งนึงเนี่ยหืม ไปเอาทุกปีอ่ะ
เอ่อป้าเอามาจากไหนครับเนี่ย
ไปทาง อะไรนะ
ปลูกเองหรือว่าเป็นสวนของ
ไม่ ในสวนของเขา
สวนของเขา
อืม
อืม ป้าก็ไปซื้อซื้อต่อเข้ามาใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
เอามาเองไปเอาเอง
เอามา อืม แต่เขาไม่ห่วงอะเนาะ
ก็ไม่รู้ก็เห็นไปเอาก็ไม่เห็นเขาว่าอะไร
อืม
มีแต่คนเขาบอกอ้าว เห็นวันนั้นไปเอานะบอกนี่หนูมาเอาตรงนี้ที่
อ๋อเขาบอกให้ไปเอาอีก
อืมเขาให้ไปเอาแล้วก็
โอ
ทุกปีโอ้ได้ทั้งมะขามแห้งแล้วทั้งมะขามไอ้นี่ขามเปียกแล้ว
้ มะขามดิบ
โลละร้อยสองร้อยนู่น เมื่อก่อนนี่นะ
เยอะมากเลยนะครับผมนี่นะครับป้าไปเอามา
แพง
ป้าไปเอามาโอ้โหในกระสอบก็มีอีกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ก็จะเป็น เกษตรยุคใหม่นะครับผมที่สามารถทำเงินได้นะครับผมเป็นมะขามพันธุ์กระดานนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีที่นะครับผมก็สามารถปลูกนะครับผมแล้วก็ไปทำเป็นมะขามเชื่อมมะขามดองนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์นะครับผมที่สามารถจำหน่ายได้
เขามีแม่บ้านเนี่ยแม่บ้านเขาลงกลุ่มกันทำเนี่ยมันเพิ่งจะมีนั่นไงเขาทำมาตั้ง
อืม มีมีกลุ่มแม่บ้านทำอยู่ใช่ไหม
ลง มีกลุ่มแม่บ้านเขาทำมะขามแช่อิ่มเนี่ย
ทำขายใช่ไหม
ทำขาย
โอ้นี่นะครับผม
นี่เขาก็ไปเอาถึงระยองก็มี
รับซื้อก็มีเนาะ
นี่
นี่ก็คือวิธีการที่ป้าปอกเปลือกของมะขามนะครับเป็นแบบโบราณนะครับ
ทำหลังให้มันหมดซะก่อนเดี๋ยวมันแกะ
ผมสามารถสร้างรายได้ทำเงินได้นะครับเพื่อนๆครับผมคนไหนที่มีที่นะครับก็อย่าลืมปลูกนะครับเพื่อนๆนี่ครับผมเป็นมะขามพันธุ์กระดานลูกใหญ่มากครับ
โอ้เมื่อคืน
นี่ก็จะเป็นวิธี
เมื่อปีที่แล้วได้ตั้งหลายพัน
เหรอ
ก้ามะขามเนี่ยมะขามมะขามเปียกมะขามแช่อิ่ม
อืม ป้าขายได้ปีที่แล้วประมาณกี่พันครับ
ได้ประมาณสักสองพันเลยมั้ง
อืมสองพันกว่าบาทเนาะ
อืมโลนึงร้อยสองร้อยนะ
แต่ว่า ป้าทำน้อยที่สุดเลยเนาะถ้าจับกลุ่มกันทำเยอะๆหรือว่าเราปลูกเองนะครับผมอู้
อืม
รายได้เป็นหมื่นนะครับผมที่เราขายเองแล้วก็ทำเป็นที่จุด
โอ้โหนี่ ปีนี้นะ
เอ่อขายของฝากเนาะ
นี่แตก กิ่งออกมาตั้งเยอะเลย
ปีนี้นะ
อืม
อื
เพิ่มมาอีกเยอะเลยอ่ะ
ม
ดกมากไปดูสิ
ใครใครใครพาป้าไปเอา
แล้วก็ไปเอาเอง
อืมไปโอ้ไปตอนไหนผมไม่เห็นป้าไปเลย
<laughs>
เออเนาะ ป้านี่เก่งมากๆแล้วก็ไวมากนะครับนี่ก็จะเป็นน้ำปูนนะครับผมผสมเกลือใส่เกลือเยอะไหมป้า
มันก็พอประมาณสัก กำสองกำมาแหละ
ประมาณกรัมสองกรัมนะครับผมน้ำก็ประมาณครึ่งกะละมังเนาะ
อืม
นะครับแล้วก็ ปูนนี่ใส่ทั้งถุงเลย
ไม่ครึ่งถุง
ใส่ครึ่งถุงนะครับผมจากที่ซื้อมาจากตลาดเนาะ ราคาก็ประมาณยี่สิบบาท
เล็กๆ
ถุงเล็กๆนะครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เขากระจายทั่วไปหมดแล้วไม่ต้องไปอืม
เหรอ อื
พวกกลุ่มแม่บ้านเขาจะลงมือทำกัน
ม มะขามเชื่อมนี่นะ
อืม อย่างเชื่อมนั่นแล้วก็ทำแช่แกะเม็ดออก
นี่นะครับผมเป็นวิธีทำแบบโบราณเนาะต้อง ต้องเลาะขอบมันออกก่อนเนาะแล้วค่อยมา
แกะเม็ดออกก็ได้แกะเม็ดออกก็ได้
มาแกะ เปลือกออก คือผ่าก็ได้ใช่ไหม
อืม
ทำยังไงแกะเม็ดนะป้า
แกะง่ายแกะง่ายที่สุด
อืม อันนี้ก็ได้งานทำทั้งวันเลยนะครับป้าป้าก็ปลูกผักด้วยเนาะเดี๋ยววันหน้าผมจะพาดูไปดูผักป้าเนาะปลูกบนคอนกรีตนะครับ <laughs> ปลูกบนคอนกรีตนะครับ ป้าขยันมากๆเลยนะครับ
ไม่ใช่เขาทำหรอก ที่มันไม่ค่อยแจ่มใส
ป้าบอกว่าหมดนี่ก็ได้ประมาณหลายตังอยู่นะครับเพื่อนๆครับ
อ่า
ต้องไปติดต่อตลาดก่อนเนาะนะครับว่าตลาดเขาขายกันยังไงโลเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามะขามเชื่อมมะขามดองนี่เป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลยนะครับกินกับพริกเกลือนี่โอ้โหพูดมาแล้วก็น้ำลายสอ ปกติปกตินี่ต้องมีคนผ่าหลังเนาะมันถึงจะเร็วเนาะ
อืม
ผ่าผ่าขอบข้างๆออกนะครับ
ถ้าไม่งั้นก็ต้มขี้เกียจต้มน้ำ
อ๋อ
ต้มน้ำลวกเอามันเร็วมันก็
ถ้า
เป็น
ถ้าเราต้มน้ำก็ได้ใช่ไหมป้า
ได้
นี่นะครับ ลูกไม่แก่มากก็ได้เนาะป้าเนาะนี่แบบนี้เนาะ
ได้ถ้าจะเอาไปให้มันแก่มากก็ไม่ดีเพราะมันไปเจอมะขามหมูอ่ะแล้วมันจะเสียมันพอถูกน้ำเกลือมันจะเละ
ลูกอ่อนๆนะครับ อื ม นี่ครับลูกลูกอ่อนๆเท่านี้ก็ได้เนาะ
ต้องเอากำลังนี่เนี่ยกำลังนี่ดีได้
อ่อนๆเท่านี้ได้ไหมป้า
ได้
นี่นะครับอ่อนๆก็ได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเอาแก่มากเนาะป้าแนะนำมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปเจอมะขามหมูมะขามหมูเป็นยังไงป้า
ก็มะขามที่มัน เป็น ยังไงอ่ะมันจะแก่ไม่แก่แห้ง
อืม
ก็เราใส่ นั่นถูกน้ำเกลือมันจะนิ่ม
ถูกน้ำเกลือแล้วมันจะนิ่ม
อืม นี่ถ้าเราไม่ขี้เกียจแล้วเราก็ต้มน้ำแป๊บเดียวเนี่ยก็เสร็จแล้ว
ครับ ถ้าเราต้มน้ำต้มน้ำนี่มันมันจะดีมันจะเร็วกว่าไหมป้าถ้าเราต้มน้ำ
เร็วแต่เราไม่มีอุปกรณ์นะไง
อืมต้องมี
หม้อไหแล้วก็มีเล็กๆมันต้องใช้กระทะใหญ่ พอต้มน้ำพอเดือดขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลงไปเทแล้วก็ควานขึ้นมา
ต้มทีเดียว ก็ไม่ต้องต้มนานไม่ต้องไม่ต้องแช่นาน
ไม่ มันจะต้องแช่นาน พอเดือดขึ้นเป็นเม็ดๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอาลงไปแล้วก็ควานขึ้นเลย
แบบนี้จะง่ายกว่าเนาะ
อืม
แบบนี้จะรวดเร็วกว่าแล้วก็แบบว่าต้องมีกระทะใหญ่
อืมมันอย่างเงี้ยมันแคบ
ๆแบบนี้เราก็นั่งแกะไปเรื่อยๆเนาะ
ใช้แล้วก็ต้องถังถึงก็ต้องใช้อีกเนี่ยต้องไปเอานู่นที่ลูกบ้านลูกสาวน่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถังเมื่อก่อนนี่เตรียมไว้เยอะไง
ครับ
ก็มันเอาเราทำให้มันมันก็ไปขายตามโรงงานเนี่ย
ครับอืม แบบนี้ก็
เอาไปขายโรงงาน
ช้าหน่อยเนาะแต่ว่ามันก็
จ้าหน่อย ช่างมันเถอะ
นั่งทำไปเรื่อยๆเนาะ
ก็หมดแค่นี้มันก็ไม่เท่าไหร่แล้ว
นะครับ ป้าบอกปกติก็จะช่วยกันหลายคนนะครับผมก็จะได้เสร็จไวๆเนาะนี่ก็จะเป็นมะขามที่ป้าเอามานะครับเพื่อน
ก็จะได้เป็นมะขามเนี่ยเร็วๆไง
ๆเยอะมากนะครับผมในกระสอบก็เยอะนะครับเมื่อเช้านี้ป้าไป ตัดกิ่งลงมาตัดประมาณกี่กิ่งป้า มันดกไหม
สี่ สักประมาณห้ากิ่งได้ละมั้งมันดกก็บอกว่าพวงนึงเนี่ยโอ้โห
ห้า อืม ย้อยลงมาเลย โอ้โห ผมอยากไปเห็นต้นมันจังเลยเนาะ
ก็น่าจะไปดูมันจะไปยากเลยไปทาง
<laughs> ดูนะครับผมลูกหนึ่งนะครับ ดูความยาวของนะครับหนึ่งฝ่ามือนะครับผมยาวกว่าหนึ่งฝ่ามือผมนะครับเนี่ย
ไปดูสิไปดูที่ต้นสิ นี่ นี่นะถ้ามองไปเนี่ยโอ้ขาวจุเลย
เหรอ
อืม
เออ
มันอยู่ข้างทางหมู่บ้านคนเยอะแยะ
อืมอยู่ข้างทางก็ มันเป็น คล้ายๆแบบของสาธารณะเนาะ
อืม
ไม่มีของใครนะครับ
แล้วของเจ้าของที่เขาก็มีถ้าหน้าแห้งอย่างนี้โอ้โห
อืม
เขย่านี่ร่วงเป็นกอง ก็แบบเหมือนคนเขาเขาจะทำอะไร
สุดยอดครับผม
อะไรเงี้ยเขาก็เดี๋ยวก็ไปทำงาน เป็นข้าราชการหรืออะไรก็อะไรเงี้ยเขาก็ไปตั้งแล้วจะเอาไข่แม่บ้านเนี่ยก็แม่บ้านเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงเขาก็ไม่เอา
อืมเขาก็ไม่เอาเขาก็ปล่อยไว้แบบนั้นเนาะ
เออถ้าเกิดเราเรานั่นเราก็ขอเขาเออไม่มีนั่นก็ได้ขอไปทำมาหากิน
อืม ป้าก็กำลังแกะนะครับผมนี่ก็ที่แกะเสร็จนะครับก็จะแช่ลงไปในน้ำปูนนะครับผม
แล้วก็ไอ้อะไรนะไอ้พวกตำลึงมาก่อนโอ้โห ตำลึงตำลึงได้หมดอ่ะ
ขายได้เหมือนกัน
อืมได้
กำเท่าไหร่ป้าที่ป้าขาย
ไปส่งก็ห้าบาท
ส่งเขาก็ห้าบาทนะครับโอ้โหห้าบาทก็ถือว่าแพงแล้วเนาะแต่ก่อนกำละสองบาทเอง
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ห้าบาทก็ถือว่าโอเคเนาะถ้าเราขายส่งนะครับแล้วก็เขาก็จะไปขายกำละ
สิบบาท
สิบบาทนะครับ เป็นเกษตรทำเงินเนาะนะครับก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับผมป้าก็มีรายได้เข้ามาทางการขายผักนะครับแล้วก็ทำโน่นทำนี่นะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับ ป้าขยันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผม อย่าลืมกดหัวใจให้ป้าด้วยนะครับ เพื่อนคนไหนมีพื้นที่ก็อย่าลืมปลูกไว้นะครับผมก็เป็นเกษตรทำเงินนะครับผมสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ